คุณเอใส่กางเกงในสีอะไรส่วนใหญ่
มันไม่ใส่
ว่าตกใจคุณเออุทานว่า
แม่
แล้วอย่างคุณเหมาะกับคนเชฟยังไง
ต้องเหมาะกับพี่ตั๊กนะคะ เพราะว่าจะบดบังผิวกลายนิดนึง แต่ตัวจริงไม่ได้ทำเลยนะคะ
ตัวจริงเป็นไงคะ
เขียวค่ะเขียวค่ะ
ชุดนี้นะคะสำหรับเจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋วไม่อยากพูดอะไร เย่จากกลางมังเลย
ตบกันไปล่ะ
ฝากคันนะเดี๋ยวนี้
รุ่นนี้ไม่ฝากแล้วค่ะ
ไม่ใช่ ลุงรงครับ
เย่ส่งให้ดาวให้เจ๊หน่อย
ตบกันไปล่ะ
ตบกันไปล่ะเดี๋ยวอีนี่ก็กลางเหลือเกิน
I think okay. แต่
แต่
เตียเตียเตียไปโดยครับ